หนึ่งสองสามสี่ห้ากับผมพระมหาอดิศักดิ์อุปวัฒโนนะครับขออนุญาตถ่ายภาพนะครับคณะสงฆ์ จากวัดพิโสภารามนะครับเดินทางมาถึงแล้วนะครับ เดินทางมาโดย นะครับพระน้องชายนะครับของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณนะครับพระภาวนาสุตตาภิรัตน์นะครับ เด้อนะครับ เข่งกรรมฐานครับว่าคือผอมให้แต่เหรอ ผอมลงเยอะนะครับเนี่ย เด้อนะครับ โอ้ย พ่อแม่ครูบาอาจารย์ครับ สาธุครับสาธุครับ โอ้สาธุสาธุนะครับครูบาอาจารย์จากวัดพิโสภารามนะครับเดินทางมาถึงแล้วนะครับ พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณนะครับพระภาวนาสุตตาภิรัตน์นะครับนำพาลูกศิษย์ลูกหานะครับทั้งคฤหัสถ์และบรรพชิตนะครับมาถวายภัตตาหารเพลนะครับที่วัดบ้านเก่าบอนะครับ ในฐานะเป็นสำนักแม่นะครับลูกศิษย์ลูกหาของพระเดชพระคุณหลวงพ่อใหญ่วัดพิโสภารามนะครับพระราชปริยัตยากรนะครับ เด้อ <laughs> มองเห็นไกลๆนะครับพระอาจารย์ปีดานะครับ โอ้นี่กำลังลงรถมานะครับสงสัยมาแต่เช้าๆนู่นนะครับ โอ้ยสาธุ ออกแต่เวลาไหนนี่ครับ แต่ตีห้าบ่
สองโมงสองโมง
สองโมงเนาะพระอาจารย์ปีดานะครับน้ำกันลูกครับมาน้ำกันนี่ครับ
วัดว่าเลยล่ะครับ
เบิดวัดเลย <laughs> เด้อนะครับคณะสงฆ์นะครับ จากวัดพิโสภารามนะครับ โอ้ยวันนี้พิเศษนะครับสาธุสาธุตุนะครับนี่ รู้สึกว่าจะผอมลงนิดหนึ่งนะนี่เด้อ สาธุครับผมครับโอ้ยสาธุครับถ่ายวิดีโอทำได้นี่ครับ <laughs> รอพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ แผนกภัตตาหารมาถึงก่อนแล้วนะครับ แผนกภัตตาหารมาถึงก่อนแล้วนะครับ จากนั้นก็เป็นครูบาอาจารย์นะครับเพิ่งจะลงรถนะครับ โอ้ยอาจารย์ สาธุครับผมครับ นิมนต์เข้าไปข้างในหุ่นนะครับเด้อไปฉันน้ำปนาก่อนครับ นิมนต์เขาไปฉันน้ำปนาข้างในก่อนก็ได้นะครับเด้อเพิ่นเตรียมน้ำไว้อยู่ครับ นิมนต์ที่โรงทานน้ำปนาก่อนเด้อนะครับ นิมนต์ไปฉันโรงทานน้ำปนาก่อนเด้อ
สายไฟมันต่ำเด้อมันต่ำเมื่อกี้มันคล้อง
โอ้สาธุสาธุครับสาธุ
มันคล้องหลังคารถครับเมื่อกี้
โอ้นี่บ่
นู่นนั่นนู่นทางเข้าไหมรถ
โอ้ยังไม่รู้เลยครับว่าตรงไหนมันต่ำ
นู่นครับสายไฟที่หน้าหน้าประตูครับโค้งครับ
โอ้สาธุสาธุสาธุรถเลยเข้ามาไม่ได้เนาะ เด้อนะครับ อาจารย์ท่านแจ้งว่ามีสายไฟมันต่ำนะครับรถเข้ามาไม่ได้นะครับ ญาติโยมจากคุ้มวัดพิโสภารามนะครับ เดินมาเลยนะครับบอกว่าสายไฟมันต่ำนะครับเข้ามาไม่ได้นะครับ โอ้ยขอโทษขออภัยเด้อนะครับ นะครับได้บำเพ็ญบารมีพิเศษนะครับแม่ขาวแม่ชีนะครับ นะครับ ขาวสะพังเลยนะครับ คือมานั่งรถเข้ามานี่เหรอ มันเข้ามาไม่ได้บ่
อาจจะแออัดแต่เจ้าค่ะ
โอ
ได้มันหลายคันจ้ะ
้ เหรอ
หลายคันกันมันถอยยาก
โอ้นะครับจอดข้างนอกนะครับก็เลยให้แม่ขาวแม่ชี บำเพ็ญบารมีพิเศษนะครับเดินมาเลยนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพไว้เด้อนะครับ สาธุอนุโมทนานะครับแม่ชีแม่ขาวจากวัดบ้านวัดพิษโสภารามนะครับ เดินทางมาที่วัดบ้านเก่าบอนะครับ <laughs> โอ้จะเป็นบำเพ็ญบารมีมาคักเนาะ สาธุสาธุอนุโมทนาเด้อ นะครับบอกว่าสายไฟมันต่ำนะครับรถเข้ามาไม่ได้นะครับ หรือว่าอาจจะเป็นเพราะต้องการจอดรถไว้ด้านนอกนะครับจะได้ ไม่แออัดนะครับก็เลยให้แม่ขาวแม่ชี บำเพ็ญบารมีพิเศษนะครับเดินเข้ามาก่อนนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับหรือว่าเป็น ลงไปชมอนุสรณ์สถาน ถิ่นบุรพาจารย์วัดบ้านเก่าบัวก่อนหรือเปล่านะครับ เด้อ ครูบาอาจารย์มาถึงก่อนนะครับจากนั้นก็ค่อยเป็นแม่ขาวแม่ชีนะครับที่เดินทางมาถึงนะครับ เด้อขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ วันนี้พิเศษนะครับ พ่อแม่ครูบาอาจารย์สาย หลวงพ่อใหญ่วัดพิโสภารามนะครับพระราชปริยัตยากรวัดพิโสภารามนี่ถือว่าเป็นวัดแม่นะครับ เป็นวัดแม่ วัดบ้านเก่าบอนี่เป็นเครือข่ายนะครับนี่ป้ายนี่นะครับ วัดบ้านเก่าบออำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญนะครับเครือข่ายวัดพิโสภารามแห่งที่หนึ่งนะครับ เด้อ พระเดชพระคุณหลวงตานะครับ ไปกราบเรียนหลวงพ่อใหญ่วัดพิษนะครับท่านบอกว่าไม่ชอบคำว่าสาขานะครับ ชอบคำว่าเครือข่ายนะครับก็เลยได้ใช้ คำว่าเครือข่ายนะครับ วัดพิษโสภารามแห่งที่หนึ่งนะครับ